สโมสรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคริเริ่มจัดการแข่งขันเปตอง PEA Open เป็นครั้งแรก เนื่องในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันสถาปนา ห้าสิบสาม ปี พี เอ สโมสรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จึงริเริ่มจัดการแข่งขันเปตอง PEA Open เป็นครั้งแรก โดยเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา นายปัญญาเหล่าชู รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค รักษาการกรรมการผู้จัดการ บริษัท พี เอ Encom International ในฐานะประธานชมรมเปตอง เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน และนายสมพลไกลยูนเสน ผู้อำนวยการกองการพิมพ์ ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันเป็นผู้กล่าวรายงานรายได้ส่วนหนึ่งจากการแข่งขัน นำไปจัดซื้ออุปกรณ์เปตอง มอบให้กับชุมชนและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วย การแข่งขันแบ่งเป็นทีมชาย ทีมหญิง ทีมอาวุโส และทีม วี ไอ พี ทีมละสองคน มีเงินรางวัลรวม หนึ่งแสนสามหมื่น บาท นอกจากนี้ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย นำโดยปลื้มจิตถินขาว วรรณาบัวแก้ว และอนุมาสิทธิรักษ์ ได้เข้าร่วมพิธีเปิดและร่วมแข่งขันแบบสามรุมหนึ่ง พบกับนักฟุตบอลทีมชาติไทย ทีมสื่อมวลชน และทีมศิลปินตลก ซึ่งสร้างสีสันให้กับงานเป็นอย่างมาก
ก็รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าเป็นเหมือนกับกิจกรรมแรกมั้งคะที่ได้มาเข้าร่วมกับองค์กรของเราอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ดีใจที่ที่องค์กรได้ได้เชิญให้พวกเราเป็นเกียรติในงาน เราเป็นนักวอลเลย์บอลไม่ได้เป็นนักเปตองแต่ว่าก็ให้เรามาร่วมกิจกรรมด้วยต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะครั้งแรกเลยค่ะไม่ไม่เคยโยนเปตองเลยเนอะก็ครั้งแรกได้มาเล่นอะไรแบบนี้ก็สนุกดีค่ะ <laughs> ต่างเนอะ
ต่างค่ะวอลเล่ลูกมันใหญ่
ต่างต่างมาก
<laughs> เบา
<laughs>